สวัสดีค่ะ หมอมะปราง Amara Clinic นะคะ วันนี้นะคะหมอมาตอบคำถามนะคะ จากคำถามที่ทางบ้านทางเพจนะคะ หรือว่ามาถามทาง IG Facebook ทั้งหลายนะของเราว่าหลังทำนะมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นนะคะ อันเนี้ยจะต้องแก้ไขหรือต้องดูแลอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเคลียร์คำถามให้หมดเลยนะคะ เรื่องคำถามนี้อาจจะยาวนิดนึง มีความเท้าความเล็กน้อย การดูดไขมันนะคะ คือการเอาไขมันที่อยู่ระหว่างผิวกับกล้ามเนื้อออก เพราะฉะนั้นมันเกิดโพรงใต้ชั้นผิว การใส่ชุดกระชับคือทำให้ผิวและกล้ามเนื้อลงมาติดกันแบบสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นชุดกระชับก็ควรจะแน่นแล้วก็มีแรงรัดที่สม่ำเสมอตลอดแนวชุดนะคะ เพื่อที่จะให้ผิวกับกล้ามเนื้อน่ะติดกันได้ดี คนไข้ถามว่าคุณหมอเราจะใส่บ้างไม่ใส่บ้างได้ไหมจริงๆแล้วถ้าตามคำแนะนำจริงๆมันก็ไม่ได้ใส่ 24 ชั่วโมงนะ การใส่ 24 ชั่วโมงก็ไม่ได้แปลว่าดี เพราะว่ามันต้องมีการพักผิวให้เลือดเดิน มีการไหลเวียนบ้าง การที่ใส่ชุดกระชับปกติแล้วหมอแนะนำช่วง 1 เดือนแรกจะให้ใส่ประมาณ 18-20 ชั่วโมงต่อวัน มีการพักคลายชุดบ้าง เพื่อให้ป้องกันการเกิดแผลกดทับ แต่ถ้าไม่ใส่เลยแบบโอ้โห 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงปล่อยโล่งเลยแล้วเรา 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนะเราไม่ได้นอนนิ่งๆแน่นอน เรามีการขยับ พอขยับปุ๊บผิวเราก็เลื่อนแล้วก็ผิดที่ผิดทางได้ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่หลายคนพูดว่าไม่ใส่ชุดกระชับแล้วผิวมันเป็นคลื่นรู้สึกเป็นก้อนหรือจับแล้วมันไม่ smooth อันเนี้ยมันเกิดจากตรงนี้เลย เพราะว่าช่วงเวลาที่ผิวเราจะติดกับกล้ามเนื้อเนี่ยมันแค่ช่วงแบบอาทิตย์แรกเท่านั้น เหมือนเวลาเราเป็นแผลมีดบาดอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบพันพลาสเตอร์เอาไว้ใช่ไหมเราก็จะหายไวคล้ายๆกันคือข้างในเราชั้นไขมันของเราใต้ผิวหนังเราเป็นแผล เพราะฉะนั้นถ้าเรากดเอาไว้ด้วยแรงดันแรงกดที่พอดีอะค่ะผิวเราอะก็จะติดกับกล้ามเนื้อได้ดี ลดการเกิดขึ้นเกิดก้อนได้จริงๆ ถ้าคนไข้ที่ไม่ได้ใส่ชุดกระชับเลยหรือว่าใส่ชุดกระชับน้อยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเกิดโพรงใต้ชั้นผิวหนัง แล้วก็เกิดน้ำซึมเข้าไปอยู่ใต้โพรงนั้น อาจจะรู้สึกถึงมีถุงน้ำดึงๆๆอยู่ใต้ชั้นผิวได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาอีกก็จะทำให้หุ่นเราสวยช้า อาจจะเป็นเกิดขึ้นเกิดก้อนตามมาได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชุดกระชับน่ะสำคัญมากเลยต้องใส่ แล้วคนที่ใส่ชุดกระชับได้ถูกต้องแล้วก็ตามที่ amara clinic แนะนำเนี่ยลดการบวมลดการช้ำได้ดีด้วย ผลลัพธ์ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ